จุดประสงค์ 1. ข้าวเหนียวจะไม่แฉะ เป็นเพราะผิวของไม้ไผ่ใช้ด้านในของเนื้อไม้มีความอ่อนตัว และสามารถระบายอากาศ เก็บความชุ่มชื้นในตัวไม้ได้เป็นอย่างดี 2. ข้าวเหนียวไม่แข็ง ข้าวเหนียวแข็งเป็นเพราะโดนอากาศเย็น แล้วคายความร้อนออกไปในทันที ทำให้ข้าวเหนียวแข็งแล้วทานไม่อร่อย 3. ระบายอากาศและเก็บความร้อนได้ดี เนื่องจากกระติบข้าวเหนียวจะสานสองชั้น ชั้นในจะสานห่างๆ ให้มีช่องว่างระหว่างเส้นตอก 4. ไม่มีสารพิษตกค้าง หลายคนเลือกใช้กระติบข้าวเหนียวพลาสติก และใช้กระติบแล้วเอาผ้าขาวบางรองเพื่อดูดซับไอน้ำ ด้วยการนึ่งข้าวเหนียวที่เพิ่งขึ้นมาจากเตาจะมีความร้อนเมื่อโดนผ้าขาว และพลาสติกที่ไม่ได้เป็นวัสดุบรรจุความร้อนโดยเฉพาะจะทำให้สารเคมีคายตัว 5. พกพาสะดวก กระติบข้าวเหนียวหลายขนาดโดยปกติจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 14.50 เซนติเมตร 12.50 เซนติเมตร และ 10.50 เซนติเมตร มีหูห้อยสามารถสะพายได้ ที่มาและความสำคัญ กระติบข้าวเป็นภาชนะพื้นบ้านที่มีต้นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยและประเทศลาว ซึ่งมีวัฒนธรรมการรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก กระติบข้าวถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้เก็บและรักษาความร้อนของข้าวเหนียวให้อยู่ได้นานหลังจากหุงสุกแล้ว ภาชนะนี้มักทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ไม้ไผ่หรือหวาย ที่สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น นอกจากนี้ ยังมีการสานลวดลายที่แสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่
วัสดุที่ใช้ทำกระติบข้าว 1. ไม้ไผ่บ้าน 2. ด้ายไนลอน 3. เข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่ 4. กรรไกร 5. มีดโต้ง 6. เลื่อย 7. เหล็กหมาด เหล็กแหลม 8. ก้านตาล 9. เครื่องขูดตอก 10. เครื่องกรอกด้าย นำไม้ไผ่มาตัดข้อปล้องทางหัวและท้ายออกโดยใช้เลื่อยตัดรอบไม้ไผ่เพื่อป้องกันผิวไม้ฉีก ขนาดของปล้องไม้ไผ่หนึ่งควรมีความยาวประมาณ 30-40 เซนติเมตร จากนั้นจึงใช้มีดโต้งผ่าออกเป็นชิ้นๆ แล้วใช้มีดตอกจัดเป็นตอกขูดเปลือกสีเขียวของมันออก และตากแดดเพื่อเก็บรักษาเอาไว้ก่อนทำงานสาน เมื่อเหลาไม้ไผ่จนมีขนาดเหลือความหนาประมาณ 0.05 เซนติเมตร ก็จะขูดเสี้ยนไม้ออก เพื่อให้ตอกมีความเรียบและอ่อนบางที่สุด กระติบที่ได้ก็จะสวยและเวลาสานก้าน หากว่าเป็นตอกอ่อนก็จะทำให้สานง่ายไม่เจ็บมืออีกด้วย นำเส้นตอกที่ได้มาสานเป็นรูปร่างกระติบข้าว 1 ลูกมี 2 ฝามาประกอบกัน
การสานใช้ตอก 6 เส้น แล้วสานด้วยลายสองโดยทิ้งชายตอกให้เหลือประมาณ 5 เซนติเมตร เมื่อสานได้ยาวจนชายตอกอีกด้านเหลือประมาณ 3 เซนติเมตร ให้นำชายทั้งสองข้างมาประกบกันโดยใช้ลายสอง และเมื่อนำมาประกบกันได้แล้วด้วยลายสอง ก็จะม้วนชายตอกที่ต้องการอีกทีด้วยการสานสองเวียน การสานกระติบให้ประกบซ้อนกันเป็นสองชั้นก็เพื่อช่วยเก็บความร้อนให้อยู่ในชั่วขณะหนึ่งพอที่จะทำให้กินข้าวเหนียวที่ไม่แข็งเกินไป การขึ้นลายสองนั้นจะยกตอกสองเส้นแล้วทิ้งสองเส้น และเมื่อขึ้นลายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวของตอกแล้ว ก็จะสานต่อด้วยลายสามนอนหรือลายขุบ จากนั้นจึงสานด้วยลายสองยืนอีกครั้งเพื่อความแข็งแรงของกระติ๊บข้าว จากนั้นจึงม้วนเก็บชายตอกด้วยการพับครึ่งเข้าไปข้างในทั้งสองข้างและบีบเพื่อตกแต่งให้สวยงาม ส่วนก้นของกระติบข้าวนั้นจะสานเป็นแผ่นแบบสอดสองอันมาประกบกันเข้าแล้วผูกติดกับส่วนตัวกระติ๊บเรียกขั้นตอนนี้ว่า อัด ซึ่งมีการเย็บอยู่สองวิธีคือ การเย็บโดยใช้หวายกับเย็บด้วยการใช้เครื่องเย็บ แต่การเย็บด้วยหวายนั้นใช้ความสวยงามตามธรรมชาติ และมีความแข็งแรงกว่าการเย็บด้วยด้าย
ฝากระติบข้าวนั้นจะสานเช่นเดียวกันกับตัวกระติบข้าว เพียงแต่ให้ใหญ่กว่าเพื่อสวมครอบปิดเปิดได้ กระติบข้าวที่สานเสร็จแล้วไม่ควรเก็บไว้ในที่ชื้น เพราะจะทำให้ขึ้นราได้ง่าย และจะมีมอดเจาะ และควรเก็บไว้ในที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก วิเคราะห์มูลค่าและคุณค่า ภูมิปัญญาการสานกระติบข้าว มีคุณค่าหลายด้านดังนี้ 1. การสืบสานรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีการสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน 2. การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ 3. การสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน 4. การถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนรุ่นหลัง
สรุป
จากการสำรวจกระติบข้าว คือภาชนะในการเก็บอาหารที่เป็นงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่าชนิดหนึ่ง ที่มากด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นของที่มีค่าประจำบ้านของชาวไทย และเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่สืบสานกันมาแต่ยาวนาน และทรัพยากรธรรมชาตินี้ยังสามารถสร้างรายได้และส่งเสริมคนในชุมชนได้อีกด้วย คำถามและคำตอบ 1. กระติบข้าวคืออะไร ตอบ กระติบข้าวคือภาชนะที่ใช้สำหรับบรรจุข้าวเหนียว หรือใช้ในการหุงข้าวเหนียว โดยทั่วไปจะทำจากไม้ไผ่หรือวัสดุจากธรรมชาติ เช่นใบจาก มีรูปร่างเป็นทรงกรวย หรือทรงกระบอก มักใช้ในการรับประทานข้าวเหนียวในวิถีชีวิตของคนในภาคอีสานและภาคเหนือ 2. กระติบข้าวช่วยในด้านใดบ้าง ตอบ กระติบข้าวไม่เพียงแต่ใช้ในการเก็บรักษาข้าวเหนียวให้อุ่น แต่ยังช่วยรักษาความสะอาด และยืดอายุการเก็บรักษาอาหาร อีกทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติอย่างยั่งยืนและมีความทนทานสูง 3. การอนุรักษ์ภูมิปัญญากระติบข้าวมีความสำคัญอย่างไร ตอบ การอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทำกระติบข้าว ช่วยให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงวิธีการใช้วัสดุธรรมชาติในการสร้างสิ่งของที่มีประโยชน์ นอกจากนี้การรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนในแต่ละท้องถิ่น 4. กระติบข้าวมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวัน ตอบ กระติบข้าวเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเก็บข้าวเหนียวให้คงความอ่อนนุ่มและอุ่นอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในภาคอีสานที่นิยมรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก นอกจากนี้กระติบข้าวยังเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและภูมิปัญญาท้องถิ่น